ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกท่านเลยนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับ quest ค้นหาต่อไปในศาลเจ้าร้างนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่า quest นี้ให้หาอะไรนะครับ ผมก็เลยลองมาคุยกับรูปปั้นนี้นะครับผม
行こう。
ซึ่งปรากฏว่าเขาให้หามิโกะนะครับผม ซึ่งผมเจอแค่สองคนนะครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม ผมเลยตัดสินใจนะครับ วาร์ปออกไปนอกวงนะครับผม แล้วก็เดินมาใหม่ สรุปว่าเจอครับ นู่นครับ อยู่บนศาลเจ้านะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าขึ้นไปทำไมนะครับ ตรงนั้นนะครับ ผมก็หาไม่เจอนะครับ ผมก็มองแต่มุมต่ำๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้นไม้บังนะครับ ก็ไม่เห็นแล้ว ถ้าไม่เดินมาใหม่ ผมว่าอยู่ตรงนี้ทั้งวันแน่นอนนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
行こう。
ของผมเนี่ย
いざ。
มิโกะอยู่ข้างบนหลังคาใช่ไหมครับ อันนี้คือคนแรกนะครับผม กดคุยเลยครับ เอ่อคุยกับมิโกะคนไหนก่อนก็ได้นะครับผม ทำยังไงก็ได้ครับผม ให้ไปอยู่ตรง เอ่อ ตรงรูปปั้นหมาป่านะครับผม ตรงนู่นนะครับ ที่มันมีอยู่สามตัวครับผม คนที่สองครับ ต่อไปคนที่สามครับผม ต้องปีนครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่าขึ้นไปทำไมครับตรงนั้น วิวมันสวยหรือว่ายังไงครับ อ่ะล่วงอีก โอ้โห
おい。
โอเคครับ มาต่อครับผม คุยเลยครับ คนที่สามครับ อ๋อ คุยเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเคครับ ก็คืออยู่บนหลังคา พอคุยหลังคาเสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ หลังต้นไม้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแอบใครนะครับ ต่อครับ โอเคครับผม แล้วก็มาคุยครับ คนสุดท้ายครับ อันนี้คือคนที่สองนะครับผม พอคุยตรงหน้าศาลเจ้าแล้วเขาก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผม พอครบแล้วนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับผม สามกล่องนะครับ โอเคครับ เปิดเลยครับ อิ่มๆนะครับ ห้าเพชรนะ ไดมอนด์เจน แล้วก็สำรวจ กดไปนะครับ วิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์ ส่วนใครจะอ่านก็ตามใจนะครับ ผมกากบาททิ้งครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับผม